พักเบรกตอนซ้อมพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสิกินข้าวกัน ฝนตกฝนตกอีหลาลบฝนเด้อลูกเด้อ เขาก็ไปกินข้าวครับ พักกันพักเบรกไปกินข้าวพวก ฝนตกดีครับพี่น้องครับม่วงนี่ ม่วนเฮ็ดตะข่ายกับบ่ย่านฝนจังเม็ด ก็พักกันแข่งฝน เมื่อนี้พี่น้องฝน ฝนคำม่วงดีมากครับ ตกซุมือ เบิดมือเท่าคำ โอ้ยทางลม ปาดลม สิมาอวยหยางฝนหัวกะมา โอ้ยสั่งมาคืดว่าจังสันแต่สร้างเล็กเจ้า โอ้ยของคืดสร้างเรียกว่าฝนอวยพะนะ อวยเดินฝนตัวตุลาอากันยาฝนตัวฝนอวยเนาะไปกันยาตัวลูก อันนี้ฝนมาดิฝนหัวกะมา เขากำลังวานเนาะสูโอ้ยพี่พี่น้อง ตึ๊บเลยครับผม แต่ว่าอยู่ในกล่องผัดบปานใด แต่ว่าตัวจริงแห้งครับบนปลายไผ่ เนียงเนียงอยู่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศคำม่วงสำนักงานศิลปินภูไทยครับ สิเป็นประมาณถ้าเกินตกบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดีตั้งแต่อัน โดมมุ่งเรียบร้อยครับแอมเรียบร้อย บ่มีฝนผาเลย นั่น ตะกอนฝนที่ผา ตอนนี้เงียบจิตเปลี่ยนแผ่นใหม่ แผ่นมันหัวเปลี่ยนออกใหม่เบิดนะครับมองเหตุงานเขา ผมมีหัวเลยบาทนี่ ทำงานได้สบายแล้วโดมพุ่นกระเทียดครับพุ่น อู้โดมมองเหตุงานพุ่นพุ่น มองก็จะออกเหล็กออกยังอ่ะ แต่สิเฮ็ดใหม่ บ่อยฝนตกใส่ บ่อยฝนผาสนอกครับ อันนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำทั้งนี้ อันนี้จะเป็นห้องครัว ครัวปีนาจะเปิดเผยครับเฮ็ดเป็นบ้านสองชั้น ขึ้นสูงสูง เฮ็ดหม่องนอนพร้อม ตรงนั้นก็กำลังเฮ็ดห้องนอนครับเสริมครับ แล้วเฮ็ดฝ้าแล้วก็ทาสีใหม่ครับตรงนั้นบ้านนั้นทาสีใหม่ โอ้ยของใครกับใครน้ำฝนฝนตกกับเขามาพี่น้องเลย การหาเงินของคน ฝนตกไปได้ก็ไปหาขายนี่เห็นบ่ แม่ค้าแลนเข้ามาบึ้มบั่มบึ้มบั่ม บ้านเฮาบ่ได้อันจำกัดว่าบ่ให้คนเข้ามาขายของ พุ่น เข้าไปฮอดทางใน แล่นเข้าไปฮอดในเฮือน บรรยากาศครับ ฝนตกครับที่ขม่วงครับ ขันย่ามห่อนมาแดดมากก็เสียใส่ต้นม่วงต้นนี้แหละพี่น้อง ก็ได้ซื่นใจในจักหน่อยไต่ผมใหม่ เย็นเย็นต้นม่วงต้นนี้ ม่วงต้นม่วงต้นนี้ตั้งแต่ปีแรกครับผมมาอยู่นี่ ครับ มาอยู่ปีแรกผมปลูกเลยเด้ เออ ผมปลูกใส่ริมรั้ว แต่ก่อนริมรั้วมันอยู่นี่ครับยาวนี่อันนี้ซื้อต่อ ตรงนี้ซื้อต่อ ลงไปพูนมองซื้อต่อ ซื้อต่ออยู่สองเทือสามเทือ โอนจากอันมอง เต้นไปทั้งพุ่นก็ซื้อต่อฟังพุ่น แล้วก็ทั้งหลังโดมมันก็ซื้อต่อ กับขยายออกไปเนี่ยมองซื้อแรกๆแล้วล่ะนี่ต้นม่วงต้นนี้พ่อซื้อแล้วซื้อที่มองนี่พ่อปลูกเลยนี่เห็นปะ บ่ตายเนี่ย เห็นบ่ สิบกว่าปีเนาะแม่นบ่ ห้านจักเธอได้เทือแล้ว เกือบเกือบยี่สิบปีอ่ะเขามาอยู่นี่เขาตั้งคณะ ปีจักปีอย่างนอเฮ้ยเล็ก ปีที่สามสิบเก้าปีครับ มักม่วงต้นนี้ สิบเก้าปีพัด สิบเก้าปีคือว่าใหญ่วะ เขาตั้งได้สามสามปี ตั้งศิลปินผู้ไทยวีระพงษ์วงศ์ศิลป์สามปี แล้วก็มาซื้อที่หมองนี่ ปีแรกหางเครื่องแปดเก้าคน ปีสองมาสายละสิบห้าสายละสิบห้า ปีสามมาสายละยี่สิบแมน ปีที่สามครับสายละยี่สิบสายละยี่สิบห้า กินหมากตลอดครับเนี่ยฟ้าห้องบ่ได้เด้ครับอืม แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะขึ้นฟ้าฟ้าลั่น มันเปาะ บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกไปแล้วยังเห็ดอยู่สร้างมุ่นนี่ เฮ็ดกันหมาพะนะวะ บ่ให้หมาเข้ามาในเฮือน สงสัยมันพักเบียกเขาเจ้าพักตะรุนไปเนี่ยพักซ่อม อยากเดินไปอยู่พี่น้องอยากเดินไปเบิ้งแต่ว่าฝนตกครับ เดินไม่ได้ โอ้น้ำไหมพี่น้อง น้ำท่วมถนนมองนี่เลย โอ้ยพี่น้องฝนตก แต่ว่าอยู่ในกล่องเป็นฝ้าขาวแต่ว่าอยู่นี่มืดนะครับ ตัวจริงนี่จะมืด มืดตึ๊บเลยอ่ะ แต่ว่าบัดอยู่ในกล่องมันเป็นขาวๆ ก็ถือว่าแรงมากนะครับนี่ เฮ็ดตะข่ายไปสั่นว่า บ้านพักศิลปินผู้ไทยครับ อาจจะอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ติดตามพ่อวี่เนาะทาง YouTube ช่องนี้เด้อพี่น้อง ฝากกันต่อๆนะครับกดติดตามนะแม่ ครับเพื่อเป็นกำลังใจเปิดไมค์ครับ เปิดไม่ได้สองมือแล้วครับ เปิดใหม่ได้สองวัน แรงขึ้นแรงขึ้นนะพี่น้อง ว่ามันจะสอดแจ้งอีกเต็มมือนี้ก็ได้ ฝนตกแรงมากครับ ที่คำม่วงเสียงดังมากเลยครับตอนนี้ เสียงสังกะสีดังมากๆเลยครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ เงียบปิ๊ดเด็กน้อยเข้าห้องพี่น้องเอ๋ย โอ้ยตากฝนมาติละ